สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในฟิลิปปีบทที่1ข้อ 12ถึง14นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำพยานที่มาจากชีวิตในข้อ 12ถึง14 ได้กล่าวไว้ว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทราบว่าการทั้งปวงที่อุบัติขึ้นกับข้าพเจ้านั้นได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแผ่แพร่กว้างออกไปจนประจักษ์ทั่วกันในหมู่ผู้คุมและคนอื่นๆว่าการที่ข้าพเจ้าถูกจองจำนั้นก็เพื่อพระคริสต์และเพื่อพี่น้องส่วนมากได้เกิดความไว้ใจในองค์ผู้เป็นเจ้าเนื่องด้วยการจำจองของข้าพเจ้าและพวกเขามีใจกล้าขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้าโดยปราศจากความกลัวตอนนี้เป็นคำพยานของท่านอาจารย์เปาโลที่ได้เป็นพยานว่าท่านเองนั้นมีชีวิตอยู่เพื่อข่าวประเสริฐและมันเป็นคำพยานที่ออกมาจากชีวิตของท่านมันมาจากมุมมองที่ท่านอยู่เพื่อข่าวประเสริฐอย่างแท้จริงข้อ 12 บอกว่าข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทราบว่าอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าบ้างการที่ท่านถูกเฆี่ยนถูกจำจองติดคุกก็เพราะว่าท่านเองนั้นอดทนเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าและแม้แต่อยู่ในคุกท่านยังเขียนจดหมายออกมาหนุนน้ำใจคนที่อยู่นอกคุกนั่นเพราะว่าท่านเข้าใจในข่าวประเสริฐของพระเจ้าสำหรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับท่านท่านรู้ดีว่าท่านเป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้สำหรับคนต่างชาติในกิจการบท9ข้อ15ตอนที่อานาเนียมาเปิดเผยให้กับท่านรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้ท่านออกไปบอกกับชนชาติต่างๆบอกกับกษัตริย์นะครับแล้วมาถึงอิสราเอลเรื่องนี้ดูเหมือนไม่น่ายินดีเท่าไหร่นักที่ท่านเองจะต้องรับความทุกข์อะไรอะไรมากมายชีวิตของท่านแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับมันเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐนั้นแผ่กว้างออกไปประการที่2ครับคำพยานของท่านนอกจากจะมาจากมุมมองที่อยู่เพื่อข่าวประเสริฐอันที่2ก็คือมั่นใจจากคำพยานของคนที่อยู่รอบข้างท่านข้อ13บอกว่าจนประจักษ์ทั่วกันในหมู่ผู้คุมและคนอื่นๆว่าการที่ข้าพเจ้าถูกจองจำนั้นก็เพื่อพระคริสต์ผู้คุมเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นทหารที่อยู่ใกล้ชิดมากไม่ใช่เป็นทหารทั่วไปแต่เป็นทหารรักษาวังดังนั้นเองเปาโลถูกทหารเหล่านี้นะครับจับกุมเอาไว้ล่ามโซ่ติดกับพวกเขาตลอดเวลาเปาโลเป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์จนผู้คุมเหล่านี้นะครับจะเป็นพยานปากต่อปากออกไป ว่าท่านมีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริง แม้แต่เป็นศัตรูก็สามารถจะเป็นพยานได้ว่าท่านเองนั้นมีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นพอสมควรทีเดียวประการสุดท้ายครับก็คือมุ่งมั่นเพื่อเสริมสร้างให้คนอยู่เพื่อข่าวประเสริฐข้อ14บอกว่าและเพื่อพี่น้องส่วนมากได้เกิดความไว้วางใจพระผู้เป็นเจ้าเนื่องด้วยการจองจำของข้าพเจ้าและพวกเขามีใจกล้าขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้าโดยปราศจากความกลัว ในสายตาของเราเนี่ยนะครับเราคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเปาโลเป็นเรื่องแย่ๆแต่ตรงกันข้ามครับมันทำให้ข่าวประเสริฐนั้นแผ่กว้างออกไป พระเจ้าไม่ใช่แค่ปกป้องท่านไว้แต่ตรงกันข้ามพระเจ้ากลับสอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดความทุกข์นั้นทำให้ท่านกระจายออกไปยิ่งขึ้นครับทำความสำเร็จในการประกาศพระนามของพระเจ้านั้นก็มีไปมากยิ่งขึ้นและท่านยิ่งกลับทำให้พี่น้องมีกำลังใจขึ้นเพื่อจะยอมรับการทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์ดังนั้นเองวันนี้นะครับเราเห็นว่าคำพยานของชีวิตของเปาโล1ครับมาจากมุมมองที่อยู่เพื่อข่าวประเสริฐ2 มีความมั่นใจนะครับโดยคำพยานจากคนที่อยู่รอบข้างท่านรวมทั้งผู้คุมด้วยประการสุดท้ายก็คือมุ่งมั่นครับที่จะให้คนที่อยู่รอบข้างนั้นเป็นคนที่อยู่เพื่อข่าวประเสริฐแบบเดียวกับที่ท่านเป็นขอพระเจ้าช่วยเราเหมือนกับเปาโลครับอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่เราทั้งหลายได้เรียนด้วยกันเพราะเรารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและฤทธิเดชขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรที่ข้าหลายจะมีมุมมองที่อยู่เพื่อข่าวประเสริฐและสามารถจะมั่นใจจากคำพยานของคนที่อยู่รอบข้างและมุ่งมั่นเพื่อจะเสริมสร้างให้คนอื่นนั้นเข้มแข็งในข่าวประเสริฐต่อไปอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนช่วยความครับ